ธรรมนำโชคทุกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ มาถึงแล้วนะครับ บ้านน้องปันปันนะครับ น้องปันปันเพิ่นก็จะไปโรงเรียนนะครับ ก็เลยมาแต่เช้านะครับสำหรับน้องปันปันเขียนให้มาก่อนแล้ว ถ้าใครดูคลิปแรกนะครับ เป็นตัวเลข 438 นะครับสำหรับอ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับโอ้ดูทีวีบ่ตาของน้องปันปันนะครับกำลังเตรียมอาหารให้หลานอยู่
มากับใคร
หามากับเจ๊ตังคนภูไทย อ่ะรอติดตามแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของน้องปันปันนะครับ
แต่ก่อนนะแต่ไม่ได้ซื้อ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ จะเขียนให้
ไม่ เออ
เขียนให้แต่พี่ไม่ได้ซื้อคนอื่นซื้อแทนบ่
ใช่ เพราะว่าไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะ
อ๋อ ค่ะ ไม่ค่อยชอบโชคลาภเท่าไหร่
เออ
ชอบทำงาน
เออ
ชอบทำงาน
ชอบทำงานพี่น้อง
ปลูกมันไถสวน
แต่ตั้งแต่พี่บุญมาอยู่บ้านนี่
อ่ะรอแป๊บหนึ่งนะครับ
มีสีสันขึ้นเนาะมันไม่
อืม
นะ
จำได้ไหมที่เขียนให้ตาเขียนวันนั้นนะจำได้เปล่า
มาให้พี่บุญมานั่งนั่งจะบ่ผิดกฎ
รู้แล้ว
จราจร
อ้าวโรงเรียนน้องปันปันไปทางไหนเนี่ย
เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าน้องปันปันจะให้เบอร์ตาบุญตาบุญไปใจเนาะตาบุญ
ฮะ เรียกตาบูนหน่อย ตาบูนเรียกหน่อยเดียว
ตัวเลขที่น้องปันปันให้นะคะ ก็ตัวไหนเนาะให้ตัวใด
สี่สามแปดให้มาก่อนแล้วน้องปันปันเขียนให้มาสี่สามแปด
สามแปด เขียนให้ดู
พี่บูนนั่งกัน
ดินสอก็มี
เอาเอาเอาอันนี้ไหมมันมันจะตัวใหญ่นะลูก
เดี๋ยว
มันจะเห็นชัด
ปากกาก็มีอยู่
เออเอออันนี้นี่เอาอันนี้แหละอันนี้นี่เอาของตะเชียนนี่
หนูก็มีปากกาเหรอ
เอาเอาอะไรครับ
เขียนให้
ของของน้องปันปันก็มีอยู่
อันนี้ตะ เอาของตะเชียนมันทั้งใหญ่นะ มันเห็นตัวใหญ่ FC เห็นแล้ว โอ้โห ถ้าถูกนี่กิน
จะได้กินเค้กไหมเนาะเนี่ย
เอาเค้กเป็นปอนด์เลยไหมเอาเป็นปอนด์ไหม เอาเป็นกลมๆ อร่อยอร่อยอ่ะ
อ่ะน้องปันปันจะเขียนตัวไหนให้เนาะ
ไอแจ้มซื้อแล้วมันลอตเตอรี่
ซื้อแล้ว
เปิดก็ได้อยู่ ว้าจะเอาตัวหน่อยเถอะว่าเอาไม่จิกแดงไงแหม
โอ้ยน้องก็เขียนบ่เป็นแต่ตัวก็เว้าไป
เป็น
เอาไหมใหญ่ๆเนี่ยเอาไหม
เอาอันไหนเลือกเอาน่ะ เขียนอะไรเอาที่เขียนนั่นเอา
มาอันนี้เก็บย้ำจะเปื้อน
อ่ะ เปิดจะเอาข้างไหนเขียนก็ได้
อ่ะเราติดตามนะครับน้องปันปันมันจะเขียนให้ตัวใดนะครับ
มาเบิ่งสดๆ นี่ล่ะพี่น้อง เอา
อ่ะลองลองเออเออลอง
มาให้ตาเชียนถือไปให้
อ่ะ ดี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 
อ่ะรอดูนะคะว่าน้องจะเขียนตัวไหน อย่าเล่นมัน
อ่ะเขียนเขียนก่อนลูกเขียน
ปกติ
เอาให้ดัง
เขียนให้ตาก่อนลูก
พี่บุญปกติน้องปันปันฝันไหม
เอาให้ดังอัน
เฮ้ย
ทั่วโลกคือเขาก็ดู
เคยถามไหมเขาฝันเป็นไหม
เคยเขาบอกเขาฝันเออเออ
เหรอ
มีฝันพร้อม
เขาจะบอกว่าเขาฝัน
เขียน
บอกพี่บัว
อยู่เรื่อยแหละ
ข้างล่างไปลูกเอาว่างข้างล่าง
เอาดีๆเขียนดีๆเขียนดีๆอ่ะเดี๋ยวเอาเขียนก่อนอย่าเล่นอย่าเล่นอ่ะเขียนเขียนเออ
เอาเอาตัวนั้นมาบ้างครับ เอาพี่ก็ได้
เออเขียนเลยลูก
อ้าวจะเขียน
เขียนเป็นอยู่ตัวใหญ่
ฮะ
อ่ะ
ได้
อ่า
เป็นแท้
อ่ะเขียนดิลูก
เขียนเขียนหนังสือสวยเลยน้องปันปัน
แม่นบ่
อ่ะ
อ่ะ FC ดูนะคะเบิ่งเด้อพี่น้องอาสิบ้านซาหามาลือเด้อน้องปันปัน อยู่บ้านโคกกว้างป๊าดบอกเลขแม่นแถวสิว่า ตัวใหญ่ๆลูก
เขียนตัวใหญ่ๆเลยเลขอะไรลูก
เอาตัวใหญ่ๆ เอาตัวใหญ่ๆเลยนะ
ไม่เป็นไรขอให้อ่านออกแล้วจะมาขยายเอา
เออเออหนูจะเขียนอะไรก็เขียน
อ่ะเขียนเขียนเลย
เขียนอะไรก็เขียน งวดนี้จะได้ตัวไหนอ่ะ เขียนให้เจ๊ตังดูหน่อยกับ FC ไม่ต้องขยายพี่น้องภาพนี้ต้องขยาย
เขียนหนังสือสวยเด้อนะ
จะเขียนไหนเขียนเขียน
อ่ะ
เลขสี่ฮะ
อะจิ๋ว
ตัวแรกเลขสี่
ตัวแรก
เลขสี่นั่นแหละเลขสี่น้องปันปันก็จะเขียนอย่างนี้นะครับ
เอาตัวที่สองทีนี้ล่ะลูก ตัวที่สองอ่ะขยับมาอีกตัวที่สอง
เออเออเอออ่ะ
เอาหมดเอาให้เพื่อนนะ
อ่ะอ่ะตัวที่สองตัวที่สอง
ตัวที่สองลูก เถิบตัวที่สองหืมตัวใดเนาะอ่ะขยับไปอีกตัวที่สอง
ไปจะไปทางไหนต่อเนี่ยเขียน
ไปหาน้องตาลอน
เขียน
ลงตา
คำมวยนี่ครับ
ซอยเพิ่นอันสร้างเม่น
อ๋อ
เอาจะแม่นเสาสี่ว่าสันเงียบเงียบๆแม่เจตังอาสนะ เอาสี่สองเอาตัวที่สามลูก เสร็จแล้วเหรอคะ
ตัวสุดท้ายเรียกอะไรน้องปันปัน ตัวอะไรครับ
ตัวนี้เรียกอะไรลูก
เอาให้พี่บุญดูว่าเป็นเลขอะไร
ตัวนี้เรียกอะไรลูกฮะ
ต้องถามเขา
เรียกอะไรลูก
อีกสองมันกลับหัว
บ่ได้กลับดิ
เอาเดี๋ยวดีไม่ได้ไม่กลับแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อกลับ
อ๋อ
กลับ
มันมันเอาทางขอนลง
อ่ะ
อ๋อ
อืม
ตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเจต่างเห็นเป็น
อืม เป็นปริศนาด้วยครับอีกตัวหนึ่ง
ว่ามันสามสี่สองบ่นี่ใช่ไหม อ่ารอฟังจากปากน้องปันปันอีกทีหนึ่ง
แต่ แต่แต่ใจใจใจซื้อคือว่าจะซื้อเจ็ด
ปาด FC มาเบิ่งร้อยแปดสิบคุณน่ะ
สี่สองเหมือนกัน
อ่ะให้ให้น้องปันปันเขียนให้
ช่อง
อ่ะเขียนดีๆลูกเขียนดีๆ
ใหม่
เขียนสวยๆละเขียนสวยๆ
บอกบอกเขียนสวยๆเขียนดีๆ
ฟังเธอแอดมินกะ เบิ่งบ่ออกเนาะ
เลขสองไหนเสี้ยนตัวนั้นน่ะ
เนาะ
เออ
เออเลข
เป็นเลข
แต่
สองนะ
สองเนี่ย
แต่มันเขียนนั่นซื่อๆมันสิสับสนนั่นเอาหัวขึ้นหัวลงซื่อ
เออเขียนสองแล้วแต่ว่ามันตรงนี้มัน มันไม่เขียนหัวแต่มันเขียนซ้ำไปหน่อยมันก็เลย
เออ
เป็น
เป็นมันคล้ายหัว
สามสี่สอง
สามสี่สองเนาะ
เออแต่ตัวนานะเขาก็ตัดเอา
เออเนี่ยชัดดีไปลูก ชัดดีไปลูก
แต่หกจะจับคู่กับอะไรเนาะ
เขียนเลยขา
หกสามเหรอครับ
เอาขาเข้าลูกเออขาเข้า
ไม่ยอมพูดเลยวันนี้
เราก็เฝ้า
มื้อนี้คือบ่เว้าเนาะมื้อนี้เนาะ
เขาคือเฝ้าสร้างโขงมา
ฮะ
เหลือตั้งหลายมือแล้ว
ฮะ
ทำไม
เดี๋ยวตั้ง
อ๋อเนาะ
เงียบแท
เดี๋ยวตั้งสองอาทิตย์ว่าเขาก็ฝ่าสั่ง
้
อิหยัง
เราก็มีคนมาช่วยมั้งคนมาช่วยฮะ
เฮ็ดงานบ่งานหยัง
อาทิตย์บุญ
อ๋อ
อาทิตย์สิบพุธ
พวกมาช่วยมาช่วยมั้ง
อ่ะสรุปตัวเลขบุญธรรมเขียนตัวเลข พี่บุญตัวไหนคะ
ฮะ
มีเลขอะไรมั่ง
หกสามสี่สองอ่ะอืม
อ่ะเขียนข้างบนหกสามสี่สองสองอย่างแจงเป็นเลข
เออแล้วให้เขาตัดเอา
เออ เจ้าก็เขียนหกสามสี่สองขีดล่าไว้
ไม่มันต้องสามสี่สองหก
อ่า
สามสี่สองหก
เอากระน้องเลี้ยงไหงซี่เนาะนั่นไง
เขียนเขียนเต็มเขาก่อน
อ่าแบบไหนก็ได้
อืมเขียน
เขียนเลขเต็มทั้งเทิงซะก่อนแล้วก็จังเฮาจังมาตัดออกเอา
เออ เฮาก็ตัดเป็นคู่ไป
เออ
ผู้ใดดวงดีก็ถือไผดวงบ่ดีก็บ่ถือเนาะจ้ะ
แมน
ให้เขาตัดเอาเขาจะเอาจังใดล่ะ
ใช่แล้ว
เขียนเลขอันเออ
หกสามสี่สองนี่บอก
เออ
เขียนเลขสี่ตัวให้เขาเห็นก่อน
เออบัดนี้ก็ตัดเลนนั่นหกสามนั่นสี่สองก่อนคู่แรก
อืม
อันนี้คือแอดมินตัดเด้พี่น้อง แต่ว่าพี่น้องอยากตัดคู่ใดก็เอาตามใจเจ้าของนอรัด
อ่า
ทีนี้คือน้องน้องน้องเขียนให้สี่ตัว
เพราะว่าน้องยังไม่พูดอืมน้องไม่พูดก็แสดงว่า เราต้องคิดเอาเองแล้วแหละ การบ้านนี้ ใครจะสอบผ่าน
ไอ้ตัง รอบรอบนี้บ่เว้า
บ่
มาสุรอบเว้าตลอด
แม่นบ่
โอ้ยน้อยเสียเนาะ
แม่นว่าคุยเก่งแท้ตะเชียนตะเชียนตะบุญ
รอบนี้บ่เว้ารอบนี้เขียน ดีนะยังเขียนให้
วงกลมอยุ่มสิบ่ออกอยู่บ่ ออกไหมลูก
เพิ่นวงกลมให้อย่างดี
วันนี้ไม่ยอมพูดเลย
อืม
หกสามสี่สอง
ออกอันเนี้ยงวดเนี้ยออกออกในนี้ไหม
มึง
ปกติเว้าแต่เด้
บอก
ฮะ
เห็นอยู่อยู่ในคลิป
ออกไหมครับ น้องปันปัน
น่ะตะเคียนถามเลย
ออกไม่ออก โอ้จะไปเที่ยวทุ่งนากับตาบูนไหมเนี่ยไปงมหอยกันไหมเนี่ย
หกสามสี่สองบัดนี้เฮาก็
ทุกทุกทุกครั้งนะโอ้ยมีแต่พูด
ครับ
หก
จอยจอย
พี่หกสี่กับอันตัดมาเลยหกอีหยังอันนี้หกสี่กับไอ้สี่สามเนี่ยตัดมาเป็นคู่ไว้เลยให้
เออเออ
หก
มีแค่สี่คู่นี่ล่ะ
เออ
หกสี่หกสอง
เออหกสี่กับหกสอง
เขียนเอง
กับสามสองอีกตัวหนึ่งเนาะ
เออเออมีสามสองตัวหนึ่ง
สามสองอีกตัวหนึ่ง
ให้แต่สองตัวรอบ
เออ
ซ้ำให้สองตัวเลยเนาะตังเนาะ
แมน
เขียนสี่เองที่ต้องให้ให้สองตัวสามตัวบ่ให้รอบ
เออเออ
เอา
อ่ะ ปันปันวงกลมให้หน่อยลูกเอาปากกาเล็กมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปากกาเล็กอ่ะ
ให้หนูวงกลมให้ทีนี้นั่น
เป็นบ่เนาะบัด
เอาปากกาหน่อยเลยสีหน่อยๆแดง
เอาตัวนี้แหละมันจังสัตว์
เอาสีน้ำเงินสีน้ำเงินวง
อย่ามันวงบ่เป็นนะอย่ามันทับกันสิ
สีน้ำเงินเอามาวง
บ่เป็นหยัง
อ่ะ หนูวง
เราลองที่วงวงกลม
เก็บเก็บ
วงกลม
สิปันปันเลือกอัน
วงกลมเหมือนที่หนูทำ
เอาเอา
ไหนลูกเออ
นะลูก
สีน้ำเงินขึ้นสวยทีนี้
วงกลมให้หน่อยอ่ะเออสวยๆเออวง
อาจจะวงกลมคู่
เอา
เลยวง
ไหน
น้องปันปัน
เอาเอาเอาตัวไหนลูกปันปันวงวงอันไหนนี่นี่วางกับพื้นดีๆวางกับพื้นดีๆ
วางกับพื้น อ่ะ
เออนะเอ๊ะนี่นี่เออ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 เอาวางกับพื้นแล้ว
หนูจะวงตัวไหน
เออเออเนี่ยปันปันวงตัวไหนลูกเลือกตัวไหนเลือกตัวไหนอ่ะปันปันเลือกตัวไหนอ่ะ
เอาวงกลมคู่ไหน
วงเลย วงเลย วงเลยลูกวงคู่ไหน
วงให้แล้วนะคะท่านผู้ชม
อ่ะเอาเลยอันไหนลูก
ทีแรกน้องให้มาหกสามสี่สองแล้วทีนี้น้องจะวงกลมคู่ไหน
ปาด
ว้าเขียนสวยแท้ โอ้ สวยจังเลย
หกสอง
อ่าเอาละอันเดียวนี่แหละลูก้เออ
โอ ได้แล้วพี่น้อง เอาตัวนี้ละ
เออ อืม
อ่ะบ่ถามได้บานนี่เศร้าถามพ่อ
ได้แล้วอ่า
อย่าอย่าถามทีนี้นั่น ให้ดูเอา เนาะแม่นว่าพี่บุญ
เออ
อ่ะท่านผู้ชมดูเอานะคะ
อ่ะ
เอาหันหัน
อ่ะหันแล้ว
หันไปทางไหนคอยหันน้ำบ่บาดนี้
ฮะ
โอ้ใช่ยอดเลย
เอา ถูก
หนูหนูจะเอาไอ้มันเป็นเคมีลูก
เขียนให้แล้วแปลว่าถูกว่าน้องปันปัน
ถูกไม่ถูก ถูกไหม
ขนาดหน่อยได้นี่เนาะ
เป็นแนวทางของน้องปันปันน้องปันปันเขียนให้ซีโตนะครับเด้อ
สรุปตัวเลขนะคะก็
หกสามสี่สองนะครับ จับคู่มาหกสามหกสี่สี่สองหกสองสามสองแต่น้องปันปันวงกลมให้ตัวเดียวคือหกสองนะครับ
เน้นหกสอง จัดไป รวยเลยวันนี้ มีมีตัวเดียวใช่ไหมลูก ที่หนูชอบตัวเดียวใช่ไหมคะ
เอามาฉีดยาหน่อย
อ๋อฉีดยา อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะ
เป็นหมอเหรอครับ ค่อย bye bye เนาะ
เอาสาหร่ายเนาะน้อง
เอาออกกันนะลูกเอา
อ่ะ bye bye
ปันปัน
ออก
ไม่เอาเขาไม่ให้อมแล้ว
เอาออกกันนะ
น้องปันปัน
เอาออกก่อน เอาบ๊ายบายก่อนนะ
จะกลับแล้วนะ โอ้ย.